นี่คืออาจารย์จากว่ารถที่กับผมตกรถอะไรกูทำโรงทำรำอันนี้ก็กว้างไอ้หนังรถโรงงานในตอนเช้าเลยโอ้ไม่ใช่กูลงหายกูไปรถรถโน่นแล้วกูคอยเดิน กูไปใจนี่ไปนกกูเนี่ย กูรักทุกคนนี่แต่ก็ไม่รักกูใช่มาแล้วเออ แล้วออกงักมึงกินเลยกูตอนอายุสิบห้าที่บอกกูออกงักเดือนหนึ่งเยอะที่พ้นเลือน ออกงักเรือใจลูกไก่แต่งงานนี่กูจะใจเบ้นี่ ใช่แล้วกูนึกรักมันเองนี่ ตึงตีลังยังอยู่ก็คว้ารถอยู่ปนั้นตีลังจ้าโร จะรู้กูตกรถทุกวันเลยต้องรถอื่นไม่ไปโดนที่แกคว้ารถกูไม่ไปกูต้องไปรถดูเลยทุกทีถึงวันนั้นแกบังคับว่าป้าขึ้นไปรถปลาก้อยแกตายกู ใช่นั่งปลาเงานึกเลยว่าป้ามันมิ่นมันมิ่นจนมิ่นมันมิ่นแหละแกตั้งไหนว่าเราว่าตาไม่ตึงไม่ลงนะไม่ลงนะ แต่เดี๋ยวรถปลาก้อยไปใจแคบเดี๋ยวก็ไปกึ่ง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  กันนี้ตรวจคนมิ่นเลยกลางตางตึงมันแล่มันเด่นกูอ๋อมิ่นเบลอนะวันนี้ป้าแก้หนาวมาแต่น้อยว่ามึงแล่ที่ ว่ามึงว่ากู แล้วกูบอกมึงกูยิ้มก็ไม่ตายดีที่ก็มิ่นแล้วด้าวะ อันเมื่ออายุที่บอกนั้นนี่ ตึงพออายุขึ้นเยเบ็ดได้เมียได้เมียคนนั้นนี่เก่งเว้ย พี่บอกล่วงเออเออเอาตา เยเบ็ดนั้นได้เมียได้เมียแล้วตึงแต่เด็กเราต้องยากกันเลยพวกเพื่อนนุ่มๆว่าเราจะไม่ทิ้งกันเลยนะเพื่อนเราเรารักตึงเราได้เมียเรากันเราไม่แพ้เมียนะเราไม่กลัวเมียนะกูไม่กลัวเลยเมียแต่ตัดใจเมียแรงเรื่อยแบบว่ากูมันตรงกลืนนั่นกูรับแม่นเลยกูแต่ว่า ไม่มันไม่ตึงกลัวเมียแต่ไม่อยากมีเรื่องนั่นนั่นใช่ไหม บางทีกูแต่งตัวเต็ดเปิดไปทำไปมึงเมียปกติลังเราเพื่อนรักกันนั่นเมียว่าอย่าไปนั่นนะพี่ตองแต่กูไปจะบัวใดกูขึ้นรับเสียเลยคือเลย ใช่กูไปแล้วกับเพื่อนแต่กูไปจะบัวใดกูเลิฟเลย ถึงนี้ตอนนี้อายุเท่าได้แล้ว เออเดี๋ยวกูเท่าได้แล้วนี่อ่า มันตอนนั้นได้เมียอย่าไปตอนนี้ที่แปดได้แหละที่แปดได้ นี่แหละจองกระมึงมันเบลออยู่เตรียมเย็บเอ็ดแล้วมึงไม่ได้พบกับความเป็นผู้รักผู้ย่อยเนี่ยมึงไม่ได้รู้ไอ้ไรคือไอ้ไรมึงน่ะโยนะต้องเออห้าสิบสามแต่ความรู้สึกมันยังโยเย็บเอ็ดนั่นแหละ คือมันไปแต่เปลือกแต่ยุ่มมันไม่ก้าวเยื่อไอเรียนกีโดกันมึงกัน ไม่ก้าวเลยกัน นั่นแหละมึงจำว่าจะน้ำดีวันดีนี่แต่ว่ายุ่มนี่ไม่ยังไอ้ลูกน้อยกัน นี่นะมึงอาชีพตามอายุมันมาคุยกับพ่อล่วงเลยมึงต้องรู้จักธรรมาคารวะมโรเออแรงมันมั่งดิลูกไงมันเข้าใจดิ เออเหลืออายุไอ้ตียิบเจ็ดยิบแปดสี่ที่มันซุ่นไปไหนเม็ดกูกัน มันไปเดือดเปลืองไปกับเบลอนั่นนะ แค่นี้อาจารย์กับนี่คือจุดหนึ่งเดี๋ยวผมว่าเด็กๆกันเราหน้าที่จะจริงเดี๋ยวนี่เมื่อไหร่ต้องนี่แหละคือถ้าว่าเราทำเพื่อเด็กมันได้ข้าวเฉยแหละมันเป็นก้องเดี๋ยวมันได้ข้าวมาแล้วนี่ทำเพื่อลูกอาจารย์ยินดีถ้าปันนี้ได้ไหมอาจารย์คืออันนี้เราคุยกันชนหน้ากันทำเปลือลูกคือเราดัดแปลงทำหมามั่งน้อยๆน้อยๆนี่ก็ไม่ไหนนะเนี่ยคือเด็กมันชอบจังว่าชอบทำนองเงินมาตรงเวลาเขาดินก็ดิดก็เตะกันกึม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 กูเห็นแต่การลอยกระทงกันตั้งปีอันนะต้องกูเห็นดูแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ซอยโยติดจอยดิโก้หันเลย เชิญเลยครับในรอบนี้มันขอเชิญทุกคนมาเข้ามาในนั้นดึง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 ตึงกันนี่มันนั่นปัดก๋วยเตี๋ยวเลยดึงตึงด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 ึงตึงกล้วยแวมวามแวมวามแต่นี่มันยังหวานไปเองนี่ธรรมชาติใช่ฉันมีใช่ใช่ลูกจีนดึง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  มึงเชื่อไหมว่าฉันมีไปกองใจกวายอยู่ตาต้มนู่ แล้วไปปลื้มปัดลืมไปนี่ ตายนะกูยืนแลเด็กเต้นกูอะไรเล่นใจอยู่โปกโปกลูกชิ้น กินกันลุงกู อ่านั่นกันนี้ถ้าเรานำสิ่งนี้ให้เกิดเป็นประโยชน์กันเนี่ยอาจารย์คือแทนเทวะมันว่านเปล่าๆมันไม่ว่านกันนี่เราใช้เป็นยาก็ไปกันให้ได้กินทางน้ำว่านทำยา เออในแก้วปูดข้าวลักเลยเราอีทำเปลือลูกคือว่าไม่รู้ทำได้ไม่ได้นะแต่ว่า <laughs> คือถ้าเราใช้ดนตรีก็ไปจะกินเปลือ นี่ผมคิดเองวันนี้ใช้ดนตรีเรือคือใช้ดนตรีว่าเวลาเป็นจีนเป็นไรวันนั้นเนี่ยทำไม่ได้ลูกอะ อาจารย์ทำไม่ได้นี่นี่ผมคิดคือนะอาจารย์กับไม่ใจแรงเอาไปหนากันเราแรงไอ้พอเป็นนั่นไงนี่เออมึงพูดแล้วก็พูดได้รอดมึงอีทำเรือในทำเรือแกทำเรือคือเวลาไอ้จีนได้เราไอ้จังว่ากันจะคิดนั่นเนี่ยนี่สมมุติไปว่าไอ้จีนตึงมึงเอาจังว่าเลยโอ้เย่โอ้เย่หรือ พุทธังสรณังคัจฉมิธัมมังสรณังคัจฉมิ นิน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  อ่ะก็ปั่นนั่นก็มันไม่ได้เหลืองเลยเลยลูก มึงต้องคิดว่าความทุกข์มันมีช่องชนิดลูกก็คือทุกข์ตั้งอยู่บนทุกข์และทุกข์สมบูรณ์ ไอ้เตเตอร์ตั้มปันนี้เหมือนแมงเมาเข้าสู้แสงไฟแสงสว่างนั้นมันสว่างแต่แต่ว่าในแสงสว่างนั้นมันมีความร้อน มึงทำแบบนั้นเด็กมันอาจจะสนใจลูกแต่มันเข้ามาแล้วมันได้เลย มึงสามารถที่จะ เวลากินข้าวมึงต้องหนังสะออบไม่ใช่ลูกมึงเต้นกินรำกินมึงโดดไปพลางเล่นฟุตบอลไปพลางแล้วมึงกินข้าวไปพลางที่ กำกลางจอนตายนะ นั่นแหละลูกเออข้องมันต้องอยู่ทุกทีต้องมีขาตามึงต้องอยู่ใต้คิวบนมุกต้องเป็นตาที่มีขา แต่ตาตามึงเกิดมาอยู่ก็เตดื้อลูกก็เป็นลิงประหลาดไปเลยมาเลยครับชมของรุ่นใหม่ลิงรุ่นใหม่ครับมีตาที่ขวางดือครับ เป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยปรากฏการมาก่อนครับครั้งแรกครับที่นั่งรถปลาไก่เข้ล่อหัวครับออกหนัง ไม่ได้ดอกลูกเอ้ยนั่นมันไม่ใช่ของผิดลักผิดเกณฑ์เอาเลยลูกในแก้วในทองนะ ไอ้เรื่องนี้เราต้องช่วยคิดช่วยแก้แต่พออยากจะขอความร่วมมือสักนิด อะไรอาจารย์ครับ สู้ช่วยไปหามาอะไรมาสร้างประรำพิธีสักนิดที่ลูกเราเราจะถอดผ้าผ้ากันแล้วก็อีสร้างกุฏขึ้นมาสักลังหนึ่งแล้วนะลูกนะมาช่วยสร้างประรำพิธีที่ไม้พอดีมันหมดลงครับได้แล้วปะนั้น แล้วตึงไอ้ต้องเปลือกคว้าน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 ห้าคว้านแบบผ่อนไม้ อาจารย์ครับเดี๋ยวคว้านไปไหนแล้วครับคว้านนี่มันยังแต่ดำนี่ลูกเจ้าว่าตามสู้เลยละมึง กล้องในวัดนี่ไม่ใจไกลกรอบไรจะจิ้งนูมอนกว้ายังแต่นุ่ยไม่รู้ไปไหน นุ่ยอยู่บ้านไอ้ทอง อย่าแต่เข้าใจผิดนะไอ้นั่นนุ่ยนั่นคนละนุ่ยกันนะเว้ยนะเว้ยนะเว้ยไอ้นั่นมันรุ่นสปรินเตอร์นะเพื่อน งอตาอาจารย์มอบหน้าที่นุ่ยนี้เหมือนดังคิด เราฝึกจริตให้มีพระธรรมมานำสว่าง ทรัพย์ใดๆในโลกนี้มันจืดจางแต่แสงสว่างมันมานำนั่นคือก้องพระสัมมา บุญประเสริฐเกิดแต่มีแปรทิศ ก็ไงคิด ไอ้ตุกลักรู้จักหา ท่านอาจารย์คอยมอบธรรมพระสัมมาออกจากกลางคา โยคี พอนั้นนึงเอาไว้ตีซาโล พอนั้นน้องตีซาโล ธรรมะมันเป็นอาหารและความรู้สึกของชีวิตมนุษย์ ธรรมะคือธรรมชาติ สิ่งใดที่มันผิดธรรมชาติมันไม่สามารถจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม ท่านอาจารย์ได้พยายามชี้แนะในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควร ผู้ใดเห็นแสงสว่างผู้นั้นก็ย่อมเห็นความสุขและถูกต้องในชีวิต สุภาพบุรุษหนุ่มคนนี้เป็นที่เล่าลือรู้จักกันดีในหมู่บ้านนาล่ม ใช่ครับเขาคือนายทองปอนลูกชายคนโตของท่านเศรษฐีกเชนนั่นเอง วันนี้นายทองปอนได้รับทราบข่าวดีบางอย่าง เขามาคิดพิจารณาแล้วว่ามันน่าจะนำโชคลาภมาสู่ตัวเขาเองได้ หลังจากนั้นก็ก็รีบไปหาพรรคพวก ซึ่งเป็นคู่หูคู่ขาคู่คิดคู่คอสุราอะไรทุกอย่าง เป็นที่รู้เป็นที่เข้าใจว่าบุคคลทั้งสองนั้นอยู่ที่ไหน จริงอย่างนายทองปอนคาดคิด โอ้ <laughs> โอ้โหไอ้เพื่อนรักเอ้ย คิดว่าจะไม่เจอกันเสียด้วยซ้ำนะเนี่ย ครับครับพอดี นึกว่าน้องต้องปอนไปตุลาน้อยเห็นมาพิดเวลา เอ้ย ไอ้ปูนแก้วไอ้เปียก วันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญข่าวดีมาคุยว่า
ข้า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 ดีข้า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 ดี ดี
เออข่าวดีก็แล้วกัน วันนี้เราไปตลาดมีข้าวประกาศ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นความลับ แต่กูนั่งกลับมาคิด ดูแล้วมีพิษเสียหาย ด้วยต่างนครโปประสานนั้นก็ต้องการจากวังไพร พอตาเรียนตราใครมีไว้ นี่ปุ่นนี่เขาจะให้รางวัล ดูว่าเหมือนเงินทองต้องเป็นล้าน พอตาเราสำเร็จในงานนี้ เจ้าควรจะตีง่าทาง ที่มารวมกันสร้างสรรค์ นี่ไอ้ปูนแก้วเฮ้ยเปียกเลยวันนี้ก็คุยกันวิจารณ์กันที่ตลาดบ้านนาล่มทุกร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้ทุกๆคนก็กำลังที่จะไปมุ่งหาสิ่งสำคัญ เพราะพระมหานครโพธิ์ประสานก็มีประกาศแต่มันเป็นความลับ
อ๋อ ก็เอาไอ้ไรปันเพื่อครับ
ก็บอกว่าใครมีเหรียญประจำวงรัฐทายาทเอาไว้ เหรียญนี้มันเกิดสูญหายมาตั้งยี่สิบปีแล้วมีการผูกคอเด็กผู้หนึ่ง คือคงจะเป็นเหรียญประจำตัวของเด็กและเด็กคนนั้นถูกกระแสน้ำพัดพามา ใครมีเหรียญนี้เป็นของจริงก็บอกว่ารางวัลขั้นต้นสิบล้าน
อะตุ้ย สิบล้านเบียร์
สิบล้านบาท
อะตุ้ย ไอ้เปียก สิบล้าน อะเบียร์เบียร์เบียร์ที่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 ล้านล้านนะเออ พูดแค่เบียร์เบียร์ที่สิบล้านนี้ถ้าแลกเป็นเหรียญบาทได้เหรอเด้อ เบียร์สิบล้านกันแลกเป็นเหรียญบาททำได้เท่าเด้อกันแล้วเออละละละได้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  มันก็ได้สิบล้านนั่นแหละสิบล้านนั่นแหละแต่ว่าได้เท่าเด้อ นะคุณตบเปียก็เหลาเลย
มันถามอะไร
มันว่าเบียร์สิบล้านนั่นแลกเป็นเหรียญบาทได้เท่าเด้อ ก็มันได้สิบล้านนะรอแล้วแล้วว่าได้สิบล้านนั่นแต่ว่าได้เท่าใด
จะบ้าหรือไง ก็มันได้สิบล้านนั่นแหละ
คือเบี้ยนั้นตั้งใจใบอะไรเลยนะคือใบสิบก็คือเป็นใบดาถ้าพอแลกเหรียญบาทก็มันได้สิบบาท ถ้าเบิ้ลก็เป็นใบร้อยบ้าห้าร้อยมั่งใบสิบมั่งถ้าพอแลกเหรียญบาทก็มันได้เบิ้ลหนึ่งรอแล้วละ แต่กูตาว่าได้สิบล้านนั้นถ้าแลกเป็นเหรียญบาทแล้วได้ก็ได้เท่าใดนี่ ก็มันได้สิบล้าน กูกวัดแล้วแล้วกัน โลแล้วว่าได้สิบล้านนั่นแหละตาใจใจใจรถสิบล้านได้เท่าใด
อ๋อว่าจะใจในชอบในไรอ่ะเนอะ
เออ
แล้วกูจะปลื้อโด
อันแหละกูก็ไม่รู้
อืม สำคัญมึงไปนั่งเดี๋ยวบุญแก้ว
ไม่รู้ไอ้เดี๋ยวกูหนีตาย นั่นแหละเจ้าป้าตรงแบตกูตีตายอยู่ในกล้องกันแล้ว ติดจอนแต่เต่าแข็งปล่อยเม็ดเส้ตัว
แล้วมึงปลดปล่อยทำตายายเลยพระจอน
คุยเอากอดนู มันมาจากกูต้องต้องจอนที่ต่ำเต้ามากินเดี๋ยวก่อนกอดไม่ตันมาอืม แต่ใจมึงไม่เอาไอ้บ้านหลวงหัวจอนกันลูกคลิปการน้องกูเอาก้อน มันเอาไปปล่อยหมด
หมดไม่เหลือตัวเดียว จัดอุบัติ ไอ้ตัวนั้นยังยังยังเพื่อนอยู่คนนี้จอนนั้นนะว่าติดนานมันจำตาห่อแห่ตายแล้วเปียกก็ปล่อยกันดีเจอหัวในวัดคู่ก็ตามจับไว้จับหยัดแม่มลักเอาน้ำแก่ตายแล้วกัน ว่ากูดำมันก็ดำกันว่าว่ากูบอกแล้วว่าตัวนั้นเหงามันตั้งรอยเหยียดที่ที่ที่นู่นเออ จะตึงไอ้เรียนไอ้ปั่นปลื้อวะ มันลงน้ำลึกแล้วไอ้ตัวนั้นมันเต้าตั้งตั้งโลเรือ
เขาบอกว่าถ้าใครมีเหรียญหรือรู้จักที่อยู่หรือว่ารู้ที่เก็บหรือรู้ที่ ใครนี่ ให้ไปบอกหรือถ้ามีก็ให้นำไปมอบ
เรียนอะไรวะมันมันลงลึกแล้วมันกินเนื้อเอ็มแล้วอ่ะ
เหรียญประจำวงรัฐทายาทเคยห้อยคอเด็กอายุไม่เกินห้าเดือน เด็กคนนั้นถูกกระแสน้ำพัดพามา
เออน้ำมันมันป้ามากูเอาก้อนมากินแบดแบดกูอ่ะ มึงอย่าแรงไอ้ขวดหลักดิ
แต่จึงบ้านเรานี่ค่อยยังมั่ง
อย่ายังก็ลุยแล้วก็เอาก้อนเจอแต่ตั้งเป้แล้วจอนกูไม่เอานี่
มันมีเด็กที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาที่ข้ารู้ก็คือไอ้วาสนาน่ะมันเรียนรุ่นเดียวกับข้าเนี่ยกำลังจะมาปรึกษาว่าเราจะเอายังไงดี
ไม่เอาเอาก๊อตนี่ จะจอนไม่เอานี่ อาดีมากินไปแบดกู
ก็นี่แหละวาสนานั้นมันถูกน้ำพานั่นน่ะข้าเคยรู้มันเล่าให้ฟังแต่มันเป็นคำพูดเด็กตอนสมัยเรียนอยู่ด้วยกันน่ะไม่รู้ว่ามันถูกกระแสน้ำพามาจริงหรือเปล่า
ป้าป้ามาจริงนั่นแหละแต่แต่ว่ามันเป็นจอนเจ้าร่องน้ำมันไม่มั่นนั้น
อันนี้มันจอนร่อง
อะไรไปสิ
แม่เปื้อนนี่กูกัน อะไรไอ้บุญแก้วมันแรงอยากแล้วมันก็แรงแต่เรื่องจอนจอนจอน โยอยากแล้วรอยอ้วตากแดดจีนแก่น้ำมันนี่ กวนนี่ตายนี่อันน่ารถผมไม่แจกก็ให้หนังแล้วรถอะไรรถรถแต้วรถตุ๊กตุ๊กก็ดำใจก็ไม่ให้หนังนี่ก็ขึ้นเจอไอ้เปียก ไอ้ว่ารถไม่รับนี่ทำไมมันยำหนังเปล่าผมปัดพวงมาเลยก็มั้ง ได้เกียร์หนึ่งเปลี่ยนเกียร์สามเสีย บางทีก็เหยียบมันขึ้นกวนหล่อตีนไปเหยียบเบรกก็เสีย แล้วมันเรื่องอะไรของมันฮะเราไม่ไปมั่วเขาเอ็นดูเลยเพื่อนคนเดียวยุ่งแต่ห้อง เรื่องเรื่องไรอะหนังเปล่าๆย่อเรื่องเพื่อนจะช่วยมั่งเลยช่วยมันมั่งเลย นั่นจังว่าไปยุ่งรถก็ลงกู้ที่ไปนี่อันซอยกันแล้วเรื่องไรมึง ก็กลับไปดีๆไปลักปัดพวงมาเลยก็เสีย รถลงกู้ฮะแล้วแล้วในกู้ดีว่าไม่ชวนกับใครไม่ชวนกับใครเลย ชาติกวนจริง นั่นรายการล่องรัดเดินหน้าโรงรากเกิน มาเบียร์ตะเกียบาทได้พอได้กินโกปีว่าจ่าไปเปียกก็ปอไปเหยียดทิพก็จีกมัด มึงจีกมันใจอ่ะแล้วเรื่องไรกว่าเนี่ยหน้านุ่มมากว้างกูไปเหยียดที่มันหยัดแม่ ว่าเราแลกกันแล้วฮะสักห้าบาท ใบเหยียดซิมากัดลาบมันเนี่ยกัดลาบ โรนนี่กูป้าปุ่งนี่ใจลุยสักวันก่อนได้เลย วิแล่จะเบลออยู่เต่าได้ในปุ่งนี่ เนี่ยกูบ้านที่ลังโลกก็อยู่โลกก็เมื่อในปั่นดื้อฮอนนี่กูไม่เอาพุทธ กูก็เมื่อในปั่นหัวจุกนี่กูไม่เอา
นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกลียดกูไม่จะรักนี่กับมึงไง กูก็ได้ยินแล้วมากูบอกแล้วกูไม่รัก ไม่แรงไม่แรงกูแรงแต่กูด้วย นะไอ้เปียกนะเราไม่ได้บุญแก้วนะเออมึงมึงเกลียดอะไร
ไปเรื่องหนึ่งแล้วฮะ แล้วตกลงเป็นนั้นว่ามึงมึงลองนึกดูดิปุ่นแก้วมึงนึกมึงนึกว่า กูขอโทษนะที่กูต้องเรียกว่ามึงว่ากูก็มึงบอกแล้วว่าเราเหมือนเพื่อนกัน
เออนั่นไม่ตื้อนะเอาละ
ตอนนี้น้องต้องฟ้อนกันอายุยี่สิบเอ็ดแล้วผมยี่สิบเอ็ดแล้ว แล้วมึงอ่ะ
ไม่อยากทำกัน ตื้อเรามันโยกกันไหนว่าใจ
นั่นนะดิ
กูก็ห้าที่มาเดี๋ยวแล้วไปเนียน
แก่กว่าพ่อผมสองปีแต่ไม่เป็นไรกูเรียกมึงได้นะไม่เปลือนะ
นี่กูเรียกกูเปลือนี่มึงกัน ไอ้มึงกันมึงว่ากูกับกูนี่กล่าวกันไหมกูไม่รู้มึงนี่ ไม่รู้กล่าวกันไหมไม่กูกับกู
ไม่ร้องให้ทำไมไม่รู้มันกล่าวกันไหมว่ามันกับมันนู้
แต่ว่ากูนะนะแกว่ากูตั้งต้องกูนะกู
เอาหลกเอา
เอ้ยเอ้ยปะเบียบาทออกว่าแล้ว
อืม กูได้แรงงอก มึงจำได้ไหมว่ายายมีน่ะแกมีลูกชายอยู่คนหนึ่งคือไอ้วาสนามันมีเมียชื่ออะไรนะอีอะไรนะ
ชบาไพรชบาไพรเด็กกำพร้าไม่พอไม่แม่นี่แต่มันเป็นเด็กดีใกล้ก้องอยู่ในลาดแก่กัน อันนี้ก็ใหญ่มีก็ใกล้แก่กันเลยก็แค่ป้าตำลูกไปเจ้าแล้วก็ได้ลูกเอ้ก็ใกล้ๆหวาได้ลูกถ้าถ้าเกิดเด็กนู้นเอ้ เอ้เบลอๆแล้วแล้วเอ้ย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 นะกูนะ แต่กูต้องไอ้โอ้ไปต่อเดียวนี่แหละ
หยัดแหมมตึงก็หยอดออก แล้วยายมีนี่แกมีเคยแกเคยแต่งงานไหม คือไอ้วาสนามันเป็นลูกของยายมีด้วยไอ้วาสนามันโม้คือมันพูดมากเลยเนี่ยตอนเรียนมันบอกว่ามันนะแม่บอกว่า มีเหรียญมีอะไรแล้วเหรียญนั้นข้าเคยเห็นมันเคยทำตกที่ท่าน้ำที่โรงเรียนวัดป่าปลงอ่ะ
เหรียญอะไรครับ
เหรียญประจำวงรัฐทายาทอะไรที่กูพูดนั่นแหละถ้าวาสนาคนนี้ไม่ใช่ลูกของยายมีจริงๆเหรียญนี้จะต้องมีโอกาสหรือมีส่วนที่เราจะนำไปดู
โอ้เดี๋ยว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 ไอ้เปียก ทำไมไม่ปรึกษากันตรงแรงกับมันเหลาแล้วเพราะมันโยกแขว่าครู เปียกเออ เปียก เปียกเออ ไม่ขับ เปียกไม่กัน ไอ้ใจที่ที่การกัน กันกันแล้ว คือใหญ่มีนี่แกนั่นเจ้าว่าไม่เคยแต่งงานพูดพูดแกเรียกแต่เนี่ยกูกันแล้วเนี่ยเออ จะกูปลักตุ้งหัวจริง พอยังไม่กันพอไม่เรียกใจเรียก แม่แต่กูคนเดียว อย่าร้องนี่อย่าร้องกันเด้อเออ หนังไงหนังหน้าครับ มันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนนะเลือไปใช่นี่ กานีตอนนั้นเดี๋ยวมันไม่ก้านนั้น อะไรไม่ขาน อะไรไม่ขาน แม่กูควรตามไปปีนี้แล้วกันไป เราได้กันอยู่เรื่องไรอยู่เดียวข้าถามว่ายายมีน่ะแกเคยแต่งงานหรือเปล่า กูควรตามมึงแล้วไปก็อะไรอะไรเนาะไอ้ยอดไอ้ยีโนโมโต้เบลอกู แกไม่เคยแต่งงานเลยครับยายมีไม่จริงๆนะถ้าว่าไม่นะเพียงนะเออนะปุ่นนะแกนะแกไม่อ่อนแต่แต่แต่งงานที่นะนะปุ่นนะแกนะ มึงไปหนังนะกูลาลาลาเองเออไปล่ามก้าวเกียร์ดีเลยนะครับมันขันแล้วกันเนี่ย ยายเกียร์มันลุดนี่ ยายมีนี่แกไม่เคยแต่งงานเลยเพียกไม่เคยแต่แต่แต่งงานนี้แล้วไอ้วาสนานั้นแกแค่ป๊อปมาแต่ในน้ำแกไปย่อจุบยักษ์อยู่นี้ อะไรนะแกไปไปย่อจุบยักษ์อยู่นี้ อะไรนะยายยายมีอันเวอร์เปียนนะน้ำท่วมยายแกไปย่อจุบยักษ์ อะไรย่อจุบยักษ์แกไปยอกย่อนี่ครับไอ้บ้าย่อจุบยักษ์ อยากจุบย่อย่อจุบ กินเมเตียวจับกลวย โอ้ถ้าอย่างนั้นก็แน่นอนเราจะไปบ้านยายมีกันเดี๋ยวนี้นะ เราไปขอดูเหรียญนั้นนั้นไปขอซื้อไอ้วาสนา แต่ถ้าแกไม่ขายอะครับเพื่อว่าเขาก็รู้ว่าราคาเป็นสิบล้านไอ้บ้าเอ้ยข่าวนี้มันยังมันยังเป็นข่าวลับก็ปกปิดไม่มีใครรู้กะการู้หนังนี้เดียวกับกะข่าวเดียวนะ ทำไมอะกูลันไปบอกแกก่อน จะบอกแกใครอะกะกาจ้าจ้าแกไม่รออยู่แล้ว แต่เมื่อกันแล้วก็จะเวลายิงนกวางนู่บินได้ตานกกุยยิงเลย ยังบอกมันใจอะเอ็นดูมันแหละ แต่พอนกบินแล้วมึงยิงใจยิงยิงร้อยไหมเลย แล้วมันได้แดงออกได้บาดหลวงยิงร้อยแล้วมันไม่ตกนกเอ๊ะแล้วแล้วตาตกนกเลยได้แดงออกได้ผมมันแจ้ไปเบลอ ห้าไม่ได้เลยนี่รุ่นนี้ไม่ได้เลย กูจะยังโลกปันนี้ออกมาไกลนี่แหละกูวัดไอ้เนี่ยกู ได้ยิงนกวางนู่บินได้ตานกกุยยิงเลย ยังบอกมันใจอะเอ็นดูมันแหละ แต่พอนกบินแล้วมึงยิงใจยิงยิงร้อยไหมเลย แล้วมันได้แดงออกได้บาดหลวงยิงร้อยแล้วมันไม่ตกนกเอ๊ะแล้วแล้วตาตกนกเลยได้แดงออกได้ผมมันแจ้ไปเบลอ ไม่ได้เลยนี่รุ่นนี้ไม่ได้เลย กูจะอย่างโลกปันนี้ออกมาไกลนี่แหละกูวัดไอ้เนียนพุดพุด แน่นี่ก้นเบลอนี่มันอย่างลักษณะมันกันเลยแหละขึ้นหัวนี่มานี่ แล้วลานมานี่ มูกปันนี้นวดนี่อาเส้นด่านแล้วก็นี่ เดี๋ยวต้นไม่ออกกันต้นไม่ออกกัน ขนาดว่ามัดกันแล้วยุ่งกับรถแทรกเตอร์หลากกับแทรกเตอร์หล่อลุดนั่นนวดกันนั้น ไม่รู้ออกมาแต่ไหนออกมาแต่อีแม่มึงดู